มื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้องสิหลายๆคนอยู่ เริ่มเศร้าหนาวแน่แล้วล่ะ อากาศมันเริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว อีสานเฮาบ่หนาวโดนปานใด ประเทศไทยนี่ร้อนหลายกว่า <laughs> มันมีตั้งแต่อากาศร้อน อากาศหนาวบ่ค่อยมีดอก เอาข่าวสองปีแล้วประเทศลาวหิมะลง มันมาหยับมาใกล้ประเทศไทยแน่ละ ลาวเวียดนาม มีหิมะลงแล้ว แต่บ้านเฮาบ่ทันได้หนาวก็ส่ำนี้ <laughs> บ้านเฮาบ่ได้ทันได้หนาวก็ส่ำนี้แหละ คันมันหนาวมันต้องเฮ็ด ห้องห้อง เฮ็ดไอ้แอร์ร้อนเนาะพัดลมร้อน ไว้ถ้าเปิดไล่อากาศหนาว เขามีพัดลมร้อนนำ ไล่ความชื้น ซุมื้อนี้เครื่องมือมันทันสมัย หม้องใดอากาศชื้นหลายๆก็เจ้าก็ซื้อพัดลมไอร้อนมา เปิด ไล่อากาศชื้น เมืองนอกเขาก็สิมีแอร์ร้อน มีห้องร้อนเขา ประเทศเขาเป็นหิมะนะ เขาเฮ็ดปล่องไว้ ก็ดังไฟฝิงในบ้านเขา มันมีหิมะบ้านเขาก็สิได้เฮ็ดแนวนั้นล่ะ ประกาศข่าวเรื่องงานนำ วันที่ ยี่สิบหกนี่เป็นวันมาฆบูชา ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ วันมาฆบูชา ของเราสิเอาบุญประเพณีอยู่ บุญพระเวท นี่บุญพระเวทนี่ก็สิมี พิธียกเสา เวลาประมาณสิบโมง ยกเสาเอก พระไตรรัตนเจดีย์ อันนี้ก็มีเจ้าภาพมารวมร้อยกว่าคนล่ะ มันเป็นเจ้าภาพ รวมเสาเอก เป็นเงินสร้างเจดีย์นั่นแหละ เงินทั้งหมดทั้งมวล ก็ยังแจ้งข่าวไปยังสามารถ ร่วมเป็นเจ้าภาพได้อยู่ เรื่อยๆอยู่ ยกเสาเราก็เป็นได้คือเก่าแหละ เงินมันต้องใส่อยู่ ร่วมกัน ว่ารายชื่อผู้แจ้งความจำนงเป็นเจ้าภาพเสาเอกเนี่ย เขาสิได้จารึกใส่หินใส่เสาไว้ ให้มันได้เป็น เอาชื่อเอานามสกุลเฮาใส่ ศาสนสถานไว้ จึงควรเฮ็ดอยู่ บอกเข้าไป ชื่อเฮานามสกุลเฮาสิอยู่ไปฮอดลูกฮอดหลานฮอดเหลนฮอดโหลนฮอดหล่อน อยู่เป็นพันปี นี่นะสิได้จารึกไว้ ส่วนอันเสาเข็มก็จารึกอยู่เด้มันหังอยู่ในดิน ได้ซื้อเจ้าภาพเสาเข็มก็ได้จารึกอยู่เด้บ่บ่จารึกเด้ มันหังอยู่ในดินพุ่น รายชื่อน่ะ เอาฝังไว้ในสะดือของเจดีย์น่ะ อยู่ในดินอยู่ ส่วนสั้นที่สั้นหนึ่งขึ้นมานี่ สิจารึกใส่เสา ท่านได้ถามมัน วิศวะสถาปัตย์เขาอยู่เขาสิออกแบบแบบใด ที่สามารถจารึกไว้ได้ มันสิอยู่ได้โดนๆนะ อันจารึกใส่หินนะมันได้โดนอยู่ซุ่มเขามีเลเซอร์ยิง ใส่แผ่นหินนะมันก็เอาติดไว้ มาไล่น้ำผู้เป็นเจ้าภาพในยุคนี้สมัยนี้มีผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้ต้นตระกูลเฮาตัวเดี๋ยวลูกหลานเขามาเห็น เห็นต้นตระกูลเฮา มีสื่อมีเสียง จารึกใส่เสาไว้ นี่แหละ ก็บอกเข้าไป ยังสามารถเป็นเจ้าภาพ ได้เรื่อยๆอยู่ ยังทันอยู่เพราะว่าบ่ทันได้แล้ว บ่ทันได้แล้วสั้นนี่เขายังสามารถจองทันอยู่เพราะเฮ็ดแล้วแล้วก็สิบุ ด้วยหิน เอาหินมาบุใส่เสานั่นมันก็สิ ให้เขากึ่งหินใส่พอกึ่งเรียบร้อยแล้ว ก็สิให้เขาไอ้ ยิงเลเซอร์ใส่ หินนั่นล่ะ หินที่สิบุ ก็ใส่ เวลาหลายเติบพอสมควรอยู่ สั้นล่างนี่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดถ้ายกเสาทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณยี่สิบล้าน แล้วบ่ยกหมด สาเหตุที่บ่ยกหมดเพราะว่าเราบ่มีเงินพอ <laughs> ได้ยกเสาสิบเจ็ดต้น ยกขึ้นมานะสิบเจ็ดต้นกับเทพื้นบริเวณ ที่เรายกเสานั่นน่ะ เฮ็ดสำเร็จซะก่อน แล้วก็ถ้ายกขึ้นมาหมดแล้ว การก่อสร้างมันก็สิลำบาก เพราะว่ามันพื้นที่มันกว้าง พวกรถเครนรถหยังก็สิยาก ในการยกปูนยกหยังขึ้นทั้งเทิง ก็เลยเอาซื้อองค์เจดีย์นี่ขึ้นซะก่อน ส่วนที่เป็นวิหารน่ะ เอาล่อไว้ก่อนถ้าเฮ็ดตอนสุดท้ายก็ได้ ส่วนที่เป็นวิหาร อันนี้คืองานเฮา ส่วนวันที่ยี่สิบหกนี่ งานบุญประเพณี ตอนเช้าก็ตักบาตรจังหันตามปกติ พอสายๆมาประมาณสิบโมง แล้วสิเฮ็ดไอ้ ตารางเวลา ขึ้นอยู่ คนยังสิได้รู้จัก ประมาณสิบโมง ก็สิแม่นยกเสาเอก ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่ก็สิบ่ได้เชิญเพิ่นดอกเพราะว่ามันสิลำบากคือมันอยู่ในภาวะ โรคระบาด ลำบากใจเพิ่น พอ ยกเสาแล้วประมาณสิบโมง ช่วงบ่าย ก็สิเชิญพระเวทปีนี้ยอมนะจักหน่อยเอาช้างสองเชือกเฮาเคยมีช้างแล้วบ่มีมันก็สิน่ามันบ่เป็นตาเบิ่งมันสินั่นโพด มีช้างอยู่สองเชือก จองเข้าไว้แล้ว พอแล้วจากแห่พระเวทเข้ามาแล้วก็สิ มีการเจริญพุทธมนต์ มีการเทศน์ มีเทศไอ้ เขาเอิ้นอิหยัง เทศมาลัยหมื่นมาลัยแสน พอเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสนกลางคืนเฮาก็สิมีการ เจริญพุทธมนต์สวดพุทธาภิเษก สวดพุทธาภิเษกไปจนว่าฮอด เที่ยงคืนพอหลังเที่ยงคืนเฮาก็สิแห่ข้าวพันก้อน แห่ข้าวพันก้อนแล้วก็สิบอกสังกาศเทศสังกาศแล้วก็สิเทศคาถาพัน เทศคาถาพันแล้วก็ จบแล้วก็สิแปลแจ้งพอดี สิเกือบแจ้ง สวดพุทธาภิเษกดับเทียนชัยซะแล้วก็แจ้ง เป็นอันเสร็จพิธี ของบุญพระเวทเฮา นั่นน่ะในในงานบุญพระเวท สวดคาถาพันเอาปีนี้ เอาพระในสวดจักเทื่อ มันเป็นภาษาบาลีนั่นแหละ ภาษาบาลีบุญพเวทนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นภาษาบาลี สวดซื่อๆเนี่ยใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง พันคาถาทั้งหมดทั้งมวล อันเทศแหล่น่ะเพิ่นบ่ได้เอาคาถาทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นเว้าน้อยๆยอมเอาแต่ปานนั้นก็กินเวลาหลายอยู่ หลายชั่วโมงอยู่ ของเฮานี่เทศเป็นภาษาบาลีเอา ก็สิมีอธิบายเรื่องเล่าต่างๆนิดๆหน่อยๆ ส่วนภาษาบาลีเนี่ยเอาเต็มเป๊ะเลย บ่ให้ขาดจากคาถา อันนี้เอิ้นว่าสวดคาถาพัน บุญพเวท เทศมหาชาติ หลังจาก นั่นแหละก็ดับเทียนชัยก็เป็นอันเสร็จพิธี ตักบาตรจังหันยามมื้อเช้าก็แล้วล่ะ มันเป็นงานมื้อเดียว รวบรัดเอาแน่เพราะว่า มันก็สิบ่มีเวลาหลายเป็นวันมาฆบูชานำเริ่มคิดพ้อมันสิได้เวียนเทียนนำอยู่บ่ได้ เวียนเทียนวันมาฆะอยู่ยามมื้อแลง ก่อนพิธีอื่น สิมีการเวียนเทียน มีเวียนเทียนอยู่ เวียนเทียนแล้วจังมันสวดมนต์ สวดมนต์แล้วก็ แห่เขาพันก้อน บอกสักราช แล้วก็เทศคาถาพัน จนจบมันก็สิประมาณตีสามตีสี่ จบคาถาพันน่ะ พอจบคาถาพันแล้วก็สิสวดพุทธาภิเษกไปจนจบพิธีแล้วก็ดับเทียนชัยก็เป็นอันเสร็จพิธีกลางคืน อันนี้คือกำหนดการ คร่าวๆไว้ก่อนแล้วจังสิล่างเอาเป็นเป็นกับเป็นเวลา ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่ก็บ่กล้าเชิญเพิ่นเพราะว่า ก็เกรงใจเพิ่นนำ มันอยู่ในภาวะจังซี่ อันสิเชิญก็ เพิ่นก็สิเกรงใจเฮาบางคนบางเพิ่นก็มา มาด้วยความเกรงใจมันสิยากนะ มันเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ก็บ่อยากให้เพิ่นออกงานยามจังซี่ปานใด <laughs> มันเป็นภาวะ โรคระบาด เฮาก็เฮ็ดแต่เฮานั่นล่ะแต่โยมวัดเฮานี่ล่ะ เอาเหยาะแอะแยะ พอพันคนบ่บุปีนี้ <laughs> เอาเหยาะแอะแยะนั่นล่ะมัน มันก็หลายคือเก่าเป็นเรื่องปกติ ใครแต่ศาลาเฮามันกว้าง พันคนนี่ก็บ่ถึงกับว่าแย่เด้นี่ มันเป็นศาลาโล่ง ปกติแล้วคันบ่ทันได้แอมกระจกบางหันนี่ได้ สามพัน คน คน สามพัน คน นั่ง อันนี้ไว้แอมกระจกบางหันมันก็กินพื้นที่ไปหน่อยนึง แล้วคนก็สิบ่นำปานใดดอกเพราะว่ามันเป็นภาวะโรคระบาดนำ เทิงอึดเงินพร้อม <laughs> หม้องมันสำคัญ <laughs> อึดเงิน คนบ่ค่อยมีเงิน ทำมาหากินก็ลำบาก อาจสิมาแย่งแย่ทำบุญนำก็เลยสิ คนก็เลยสิบ่หลายปานใด ตามที่คำนวณเบิ่ง นั่นแหละก็บอกข่าวไป ประกาศไปนำ ว่ากำหนดการเฮามีจั่งซี้แหละโดยประมาณ แต่ว่าก็สิแจ้งอีกเทื่อหนึ่งอยู่ แจ้งอีกเทื่อหนึ่งอยู่ พิธียกเสาเอก เอาฤกษ์มาฆบูชานี่แหละวันมาฆะ วันสำคัญในทางศาสนา เฮาได้เฮ็ดสิ่งนี้สิ่งนี้ขึ้นมา เอารับพรซะก่อนเด้อ ยะถาวาริวหาปูราปาลิปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังมัทธิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน จาตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยาเตชะสา
โลคาโลคา
พยาเวลาโสกาสตุจุปัตวา อาเนกันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโต ชายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจา วุธิจยสวา สาตาวาสาจายุจาจีวาสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเว สดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพะ นุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต เออไปกินข้าวลงครัวกันพุ่นเด้อ กินข้าวลงครัว แล้วเราประกาศบอกข่าวกันไปนำให้แน่ เจ้าภาพเสาเอกเจ้าภาพร่วมเฮา มันก็สามารถเฮ็ดได้อยู่ดอก เจ้าภาพละหมื่น หรือว่าเจ้าภาพเฮาบ่มีกำลังหลายก็เจ้าภาพละ สองพัน เจ้าภาพละพันเจ้าภาพละห้าร้อยมันก็ได้เบิดก็มีอยู่ เพราะมาแตะหมื่นหลอนๆดอกเฮ็ดได้สุกคน เพราะมีกำลังเฮ็ดได้อยู่ดอกซื้อเลขก็หลายกว่านั้นพุ่น